ผมไม่รู้ว่าผมทำคลิปนี้ช้าไปหรือเปล่านะ แต่หลายๆ ครั้งที่ผมไลฟ์จะมีคนถามว่า Alice ยังใช้ได้อยู่ไหมนะฮะ ผมควรสุ่มหา Alice หรือเปล่า Alice ใช้เงินเท่าไหร่ในการสุ่มนะฮะ ซึ่ง Alice มันเป็นตัวลับไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆ มันใช้เงินเท่าไหร่แต่ละคนในการสุ่มนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่อยากได้ Alice จริงๆ และอยากใช้ Alice นะ คุณปิดไปเลย ผมไม่แนะนำให้คุณดูต่อเพราะว่าคลิปนี้ผมจะแนะนำตัวละครที่คุณสามารถ craft ได้คำนวณเงินได้ว่าคุณต้องใช้เท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ damage เท่ากับ Alice นะฮะ เรามาดูกัน ก่อนจะไปดูว่าเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YOLO ด้วยนะครับ หลังจากที่มีคนถามมากๆเนี่ย ผมก็เลยต้องไปหา Alice มาดูว่าจริงๆ แล้ว Alice ที่เลเวล 152 damage ประมาณเท่าไหร่ ผมก็ลองไปคำนวณดูว่า เอ้ย ตัวละครที่เลเวลประมาณ 152 แล้ว damage ใกล้ๆ Alice มีใครบ้าง ซึ่งผมไปเจอมาว่าไอตัวไซตามะ craft อะ damage ใกล้ๆกัน อันนี้ผมเลยลองมา test ดูว่า เอ๊ะ ถ้าใกล้กันขนาดเนี้ย ใครจะตีแรงกว่าในมอนที่เลือดเท่ากันนะฮะ ถ้าตีมอนล้มเร็วกว่า แสดงว่าตัวนั้น damage เยอะกว่า เรามาลองดูวิดีโอกันนะฮะ เทียบกันเลย ครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นไซตามะร่าง craft นะครับผม ส่วนด้านขวาจะเป็น Alice นะครับผมร่างธรรมดาอ่าฮะ ส่วนด้านบนทั้ง 2 อันนะครับจะเป็นแบบปิดเอฟเฟกส่วนข้างล่างจะเป็นเปิดเอฟเฟกนะครับ ตอนนี้ทั้ง Alice แล้วก็ไซตามะ craft นะครับ ได้ปล่อย skill ไปคนละ 1 ครั้ง ซึ่ง Alice นำไซตามะไปนิดหน่อย ตอนนี้ Alice เปิด skill ที่ 2 แล้วไซตามะยังไม่เปิด skill ที่ 2 นะฮะ อ่ะ ไล่กันมาพอดี ตามหลังอยู่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ระหว่างนี้ลองดูไปเรื่อย โอ้ Alice ปล่อย skill อีกครั้งนะครับ ครั้งที่ 3 ครับ ไซตามะยังไม่กระดิกนะฮะ ส่วนด้านบนนี่เราสังเกตไม่ได้สังเกตเห็นเลยนะฮะว่าจะต่างหรือไม่ต่างด้านซ้ายนะฮะไซตามะครั้งที่ 3 แล้วก็ Alice ครั้งที่ 4 นะครับ โอ้ Alice ปล่อย skill ได้เร็วกว่านะฮะ Alice จะถึงครั้งที่ 5 ก่อนไหม Alice ครั้งที่ 5 ครับผม แล้วก็ไซตามะครั้งที่ 4 ครับ โอเค น่าจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วฮะ Alice น่าจะปิดด้วย skill นะครับ เรียบร้อยนะฮะ Alice ปิดด้วย skill แล้วก็จบไปก่อนตามด้วยไซตามะนะครับผม จากวิดีโอนะครับ สิ่งที่เราพอสรุปได้ก็คือว่า เปิดหรือปิดเอฟเฟกต์ไม่มีผลต่อกันมากเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งถ้าปิดเอฟเฟกต์อ่ะจะตีเร็วกว่าด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็ตัว Alice เองก็ตีเร็วกว่าไซตามะแค่ น่าจะไม่ถึง 1 วินาทีนะฮะ ใกล้เคียงกันมาก ซึ่งถ้าเทียบกันว่าคุณต้องเสียเวลาเสียเงินไปหาตัว Alice นะฮะ ซึ่งเป็นตัวลับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคำนวณแล้วมันต้องเปิดเท่าไหร่ กับคุณสามารถคำนวณได้ว่าคุณจะทำตัว craft ไซตามะเนี่ย คุณใช้ mystic คำนวณเท่าไหร่ ใช้กี่ตัว แล้วก็ใช้ shard มาลงเนี่ย คุณก็สามารถคำนวณได้เลย อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นหนึ่งที่ผมนำเสนอกับคุณนะครับ อยากเห็น YOLO ทำข้อมูลแบบไหน คอมเมนต์มาข้างล่างนะฮะ กด subscribe แชร์ให้เพื่อนดูนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ